ตั้งใจรักมากจนลืมรักตัวเอง อันนี้
ทุกอย่างในชีวิตเราขึ้นอยู่กับเขาหมดเลย
ใช่พอทำไปเรื่อยๆอ่ะมันรู้สึกเหมือนแบบเราไม่รู้เราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับใครอ่ะให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราปรับอ่ะเราสามารถทำได้ตลอดชีวิตจริงๆ
อืมแล้วตอนที่ตัดสินใจว่าไม่แต่งงานแล้วอะเป็นเพราะอะไร
ถูกขอแต่งงานแล้วใช่ปะแล้วก็สุดท้ายมันก็ไม่ไม่ได้เกิดการจัดงานแต่งงานขึ้น
อ่าฮะ
ไม่ชอบให้คนมาจีบเป็นพวกบ้าพรหมลิขิตเข้าใจปะ
<laughs> พี่ปางเคยคิดถึงขั้นแต่งงานไหม
มันก็จะเห็นภาพกับเราแต่งงานกับคนนี้แหละจริงๆแล้วอะ
โอเคครับผมแขกของเราวันนี้เป็นพี่ปรางนะครับผมพี่ปรางเนี่ยเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ไปรู้สึกว่าเป็นคนตั้งใจจริงจังเอาจริงเอาจังมากๆวันนี้เลยอยากจะเชิญมาถามในฐานะรุ่นพี่เรื่องความรักเป็น
อืม อืมอืม
love lesson ไงมันเป็นแบบบทเรียนรักของพี่ปรางว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม
อยากรู้ว่าใน part การทำงานพี่ปรางแบบเอาจริงเอาจังแบบซีเรียสเวอร์เวอร์ใช่ปะแล้วอยากรู้ว่าในมุมความรักอะเราเราเป็นยังไง
เอาจริงเอาจังซีเรียสเออ ความรักก็จริงจัง เป็นคนแบบจริงจังในความสัมพันธ์ แต่คำว่าจริงจังไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบ
ไม่ได้ตึงนะ
เออไม่ได้ตึงไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนหมายถึงว่าเป็นคนรักใครรักจริงแล้วก็แบบเวลาถ้าอยู่ในความสัมพันธ์กับใครจะอยู่ค่อนข้างยาวนานแล้วเป็นคนแบบตั้งใจอ่ะตั้งใจความตั้งใจกับมันตั้งใจรักตั้งใจทำทุกๆอย่างให้มันแบบให้ความสัมพันธ์ครั้งนั้นไปได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เมื่อไรที่เราตั้งใจมากๆแบบเอาจริงมากๆแล้วสมมุติว่าอีกฝ่ายแบบ
อืม
ไม่เอาจริงอะเราเราเราจะยังเอาจริงต่อไปไหม
ไม่
ไม่
<laughs> คือเป็นคนชัดเจนด้วย คือเป็นคนแบบรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่สำหรับตัวเอง
เออ
คือคำว่าตั้งใจของปางคือปางรู้ตัวเองด้วย
อืม
คือเออคือเป็นคนชัดเจนมากว่าฉันรู้ว่าฉันชอบอะไร
อืม
แล้วฉันก็รู้ว่าเราไม่สามารถไปกันได้ เพราะฉะนั้นจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนแบบนี้เลย
อื
เออแล้วก็หรือบางทีก็แบบหรือบางทีก็อาจจะมีเข้าไปแล้วด้วย
ม
แต่ว่าเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเนี่ย ไม่ work ไม่อะไร เราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะแบบอยู่แค่แบบในระดับเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ต้องเป็นเพื่อนก่อนปะ หรือไม่จำเป็น
เป็น feeling ไม่ชอบให้คนมาจีบ
ไม่ชอบให้คนมาจีบ
สมมติว่าเนี่ยนั่งกันอยู่ในเนี่ยแล้วมีคนเดินมาจีบเนี่ยจีบไม่ติดนะ
ยังไงก็ไม่ติด
ไม่ได้เลยเออโรคจิต
แล้วจะทำยังไงสมมติสมมติว่าอยากจะเข้าไปคุยกับเลดี้ปางเผื่อว่าฟลุกจะได้เป็นแฟนอย่างเงี้ยเขาต้องทำยังไง
ต้องเข้ามายังไงก็ได้ให้มันมีสถานการณ์ที่มันแบบ
เนียน smooth
ได้ทำความรู้จักกัน
อ่าอ่า
เป็น feeling เป็นพวกบ้าพรหมลิขิตเข้าใจปะ
<laughs>
เป็น feeling แบบ
อ๋อจังหวะนำพาหน่อยอะไรเงี้ย
ห้ามเดินมา จีบแต่ว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเอ้ยเราได้รู้จักกันด้วยความบังเอิญหรือมีเรื่องทำให้ได้มีความรู้จักกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ่านการทำงานผ่านสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้อะ
เอออะไรก็ได้
อย่างนั้นนะได้
คือเอาง่ายว่าเสพติด moment แบบ spark ใช่ป่ะแบบอยู่ๆก็แบบอ่ะ
<laughs> ต้องมีความรู้สึกจากข้างในอ่ะเออเพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยอยู่ดีๆก็ได้รู้จักคนคนนึงว่ะเออก็เป็นเรื่องแบบก็เป็นเรื่องบังเอิญดีจริงๆแล้วเหตุผลหลักๆอ่ะคืออยากให้เขาแบบรู้จักเราที่เป็นเรา
อ่า
คือบางคนน่ะเห็นเราอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีมุมมองอะไรที่แบบเขาก็จะมีจินตนาการอะไรของเขาแหละ
อ่าเข้าใจ เขาอาจจะเห็นในทีวีอะไรเงี้ยนะ
แล้ว เออหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แบบรวมถึงตัวเราด้วยนะเราก็อยากรู้จักเขาในแบบที่เขาเป็นจริงๆไม่ใช่ที่แบบ
อืม
ที่เขาตั้งใจมาจีบเราอะมันก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะเว้ยผู้ชายเวลาเขาตั้งใจมาจีบเรามากๆหรือเวลาเขาแบบทำการบ้านมาว่าอยากจีบผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็จะแบบรู้ว่าเราชอบอะไรอะ
อืมอืม อืม อืม
เขาก็จะพยายามเว้ยเราไม่อยากให้มันมีความพยายามนั้นอะเราอยากให้เขาเป็นธรรมชาติมากๆคือเป็นคนชอบอะไรที่ธรรมชาติเออ
อื ม เออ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 แล้วเวลาอยู่กับแฟนนะสมมติเวลาอยู่กับแฟนเราเป็นคนแบบเราเป็นเราถือว่าเราเป็น leader ไหมหรือเราเป็นแบบคนตาม
อย่างที่บอกคือบางเป็นคนชัดเจนเว้ยคือปางก็จะไม่ค่อยมี feeling แบบอยากได้อะไรไม่พูดหรืออะไรเงี้ยเป็นคนชัดเจนคือรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้กับแฟนว่าแบบอ้าวอยากได้อะไรทำไมพี่พูดอยากกินอะไรทำไมไม่บอกเงี้ยไม่เคยมีปัญหานะ
อ๋อ จริงเหรอ
เออ
นี่มันเป็นปัญหาแบบซูเปอร์คลาสสิกเลยนะที่ทุกคนต้องเผชิญอ่ะ
เออคือคนชอบเออทุกคนชอบแบบเจอปัญหาแบบอยากไปไหนก็ไม่บอกทำมาเป็นบอกอ้อมๆใช่ป่ะผู้หญิงอะแต่ปาเป็นคนชัดเจนมากเลยแบบ
เออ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  ฉันอยากไปที่นี่
ฉันอยากไปอันนี้วันนี้อยากทำอันนี้อะวันนี้อยากทำอันเนี้ยพรุ่งนี้หยุดไปนี้กันไหมอะไรเงี้ยคือเราจะบอกเราจะบอกความต้องการของเราไปเลยแต่ว่าถ้ามัน
อืม
balance กันแล้วเขาสามารถพาเราไปได้หรือว่าทำอะไรด้วยกันได้อะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเป็นคนชัดเจนคือจะไม่มีแบบต้องมานั่งเดาใจฉันอะไรเงี้ย
ก็ไปถ้าไม่ได้อ่ะ อ่าอ่า
ฉันจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันอยากได้
เฮ้ยก็โอโอเคนะน่า
อืม เป็นคนนิสัยมันแมนมากเลยอะเออ
เธอก็เลยได้รู้สึกว่าถ้าพอพอพอเธอเป็นอย่างเงี้ยเธอก็เลยได้คบกับใครยาวๆไงเพราะมันไม่มีปัญ่หากระจุกกระจิกจุกจิกกวนใจเพราะมันเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าผู้ชายทุกคนน่าจะปวดหัวอยู่แบบอย่างเงี้ยเป็นไรอ่ะเปล่า
ใช ถูกแบบ <laughs> เออเออจะไม่มีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าโกรธคือบอกเลยว่าไม่ชอบอะไรไม่ชอบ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 แบบนี้นะอย่าทำอีกหรือแบบเวลาทำอะไรที่มันมีมันกระทบกระเทือนจิตใจเราแต่เราจะมีคำพูดที่แบบนายคือเป็นคนพูดจาดีเป็นคนแบบไม่พูดไม่พูดคำหยาบไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าอุ๊ยทำแบบนี้เสียใจนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม อ่าเอ้ยน่ารักว่ะ
เขาก็จะแบบอุ๊ยเขาทำอะไรผิดเออ
รู้สึกผิดเลยรู้สึกผิดเลยเจออย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะแบบอธิบายอธิบายโดยที่เราจะไม่แบบเงียบ แบบบางคนมันจะเป็น feeling แบบเจอแบบทำอะไรไม่พอใจผู้หญิงจะแบบเงียบก่อนใช่ป่ะแล้วก็แบบ
อืม
เราก็รอให้เขารู้ตัวมาสำนึกผิดหรืออะไรเงี้ย
ไม่มีวัน
เออ
ไม่มีวันเคยเป็นแบบมันคิดแบบไล่เรียงเหตุการณ์ว่าเฮ้ยกูทำอะไรผิดวะเออแล้วมันก็นึกไม่ออกเว้ยผู้ชายไม่รู้หรอกแบบเราบางทีเราไม่รู้ว่า
ทำอะไรผิดใช่ไหมเออ
แบบมันคือเรื่องอะไรเราเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะเอ๊ะก็ไม่นี่อะไรเงี้ยเราอ่านอ่านใจไม่ออกหรอก มันยากเลยรู้สึกว่าเออแบบอาจจะโตแล้วด้วยแหละแล้วก็เจอคนที่แบบความคิดโตแล้วด้วยก็เลยอาจจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้ทีนี้อยากรู้ว่าพี่ปางให้ความสำคัญกับความรักมากแค่ไหน
เออ เออ เออ
สมมติให้จัดอันดับแบบเวลาเคยเล่นป้าแบบครอบครัวเพื่อนแฟนงานอะไรเงี้ยเราให้ความรักอยู่ในจุดไหนตอนเนี้ยปัจจุบัน
นะ ปัจจุบันเนาะจริงๆจริงๆครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีคนรักเราจะเปรียบเทียบเขาเป็นคนในครอบครัว
อืม
เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เท่าๆกัน
ต้นๆเลยใช่ไหมต้นๆตลอดเลยป่ะหรือหรือเพิ่งมาเป็นหรือเป็นมานานแล้ว
ต้นๆใช่เออ จริงๆก็เป็นมานานแล้วเรื่องครอบครัวมาอันดับหนึ่งเสมอมาก่อนงานจะด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
งานความฝันจะอยู่แบบ อยู่อีกอีก step หนึ่งครอบครัวมาก่อน
เออ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันดีนะซึ่งไบร์ทอะคือเมื่อก่อนอะเราไม่เคยเอาความรักมาไว้อันดับหนึ่งเลยเว้ย
เออ
เราคิดว่าทำงานก่อนตอนนี้คือวัยทำงานก็คือทำงานก่อนแล้วก็ตัดทุกอย่างทิ้งหมดทำแต่งงานทำแต่งงานแล้วก็ตามมาก็ครอบครัวเพื่อนไอ้คนรักเนี่ยคือไกลเลยอะอยู่หางแถวเราเราไม่เคยมองว่ามันคือเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลยแต่มันแปลกมากพอเรามามองเรื่องไอ้พวกนี้เป็นอันดับหนึ่งอะเมื่อก่อนตอนเด็กเคยคิดว่ามันงี่เง่าแบบเลอะเทอะมากเอาความรักมันแบบโลกสวยเกินอะไรเงี้ยแต่พอมาทำจริงๆมันกลายเป็นว่าเฮ้ยก็ดีนะ
เออ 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 เออ
แบบมันทำให้รู้สึกว่าทุกๆวันที่ใช้ชีวิตมันดูราบรื่นขึ้นน่ะ
อืม ใช่ไหมเออจริงๆแล้วพอเราไปโฟกัสกับงานมากๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามันหายไป
โอ้ใช่หายไปเลยแหละ
มันจะมีช่วงที่บางทำงานหนักๆมาก็เคยเป็นเว้ยแต่จริงๆอ่ะต่อให้เรารู้สึกว่าเราเอาเอา prioritize เป็นครอบครัวนะแต่ว่าพองานมันเยอะๆมากๆมันก็แบบถูกปรับลงมาแหละมันหมายถึงว่าชีวิตเราตื่นมาเพื่อไปทำงานแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆอ่ะมันรู้สึกเหมือนแบบเราไม่รู้เราเกิดมาเพื่ออะไร
เออ เฮ้ยจริง
ใช่ปะ
จริงนี่คือมาทบทวนว่าเฮ้ย
เออ
เราเอาอะไรกันแน่ชีวิตเนี้ย
จริงไม่รู้ตื่นมาเพื่ออะไรอ่ะวันเนี้ย
เออคิดว่าทำงานไปเรื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำอันนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆเฮ้ยเราเราทำงานไปเพื่ออะไรแล้วนะเหมือนมันลืมไปอ่ะ
เออ ใช่ปะเออ
ทำแต่งานจนลืมไปว่าเราตั้งใจทำงานหาเงินหาทุกอย่างไปเพื่ออะไรแล้วนะ
ใช่ไหม
เพื่อครอบครัวหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมพอเพื่อครอบครัวแล้วก็เฮ้ยมันต้องอันดับหนึ่งสิวะอะไรเงี้ยมันถึงเพิ่งแบบมามาคิดได้
ถูก อืม
ทีหลังอะไรเงี้ย
จริงจริงๆมองว่ามันต้องไปด้วยกันเว้ยเหมือนบางทีเราแบบล่าตามความฝันเรามากเกินไปอะแล้วแบบวันหนึ่งมันจะมาคิดได้ว่าแบบ
อืม
เราความฝันสำเร็จแล้วมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยเออ
เออ เคยนึกไหมว่าอะไรที่มันทำให้เราเป็นคนแบบเนี้ยหมายถึงเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับทั้งความรักและการงานอะไรที่มันหล่อหลอมให้เราเป็นอย่างนี้หรือว่าเราเกิดมาเป็นอย่างนี้เลย
แต่จริงๆเป็นคนแบบเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กหมายถึงว่าเป็นคนตั้งใจทำในทุกๆเรื่อง แล้วก็ที่ทำแบบเนี้ยก็เลยแบบมานั่งคิดว่าเออทำไมกูเป็นคนจริงจังขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นคนไม่อยากเสียใจ คิดว่าถ้าทำอะไรเต็มที่ในทุกๆเรื่องอะจะไม่มีคำว่าเสียใจเกิดขึ้นในชีวิตใช่
อ่าแบบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฉันเต็มที่แล้ว
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรเต็มที่อะเราจะไม่มีวันเสียใจอย่างเช่นความรักก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าวันหนึ่งจะต้องเลิกกับคนคนหนึ่งไปอะ มันก็จะไม่เสียใจแบบ
อืม
พอผ่านมาแล้วอย่างเงี้ย แบบความรักครั้งก่อนที่ผ่านมา มันไม่เคยมันไม่ต้องมานั่งเสียใจว่ารู้งี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าอ่าอ่า
คือโคตรเต็มที่คือเต็มที่สุดๆแล้วอ่ะเออ
ก็คือใส่หมดมันจะเกิดอะไรก็เกิดถูกว่าเราเต็มที่
ก็คงอย่างนั้น จริงแต่เป็นคนเต็มที่กับทุกเรื่องอืม
แล้วไอ้นิสัยแบบเนี้ยนิสัยที่เราเต็มที่กับทุกเรื่องมันมันมันกระทบกับความสัมพันธ์หรือถ้ามีปัญหาในความสัมพันธ์บ้างปะ
ที่จริงอ่ะบางว่าความตั้งใจอ่ะมันไม่ผิดแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องของแบบมันอาจจะไปกระทบเรื่องอื่นถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนตั้งใจรักมากหมายถึงว่า ตั้งใจรักมากจนลืมรักตัวเอง
ยังไงอ่ะ
หมายถึงว่าเราอยากทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันประสบความสำเร็จแบบสุดๆอ่ะ
อ๋อเราเอาตัวเข้าแลกแบบฉันฉันเจ็บไม่เป็นไร
เออคือเหมือนแบบบางทีก็ลืมลืมตัวตนตัวเองไปลืมว่าตัวเองแบบ
ฉันเสียอันนี้ไม่เป็นไร
ลืมมองความสุขของตัวเองดีกว่าทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุขแต่ว่าลืมมองว่าตัวเองมีความสุขเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า
เออ อืม
มีความสุขที่ได้ทำให้อีกคนนึงมีความสุขแต่ลืมไปว่าแบบความสุขไม่ได้มาจากตัวเราเองอะเราไม่สามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่มีอีกคนนึงอะเพราะว่าเรามีความสุขที่ทำให้อีกคนนี้มีความสุข
เข้าใจแล้วเหมือนเราเอาใจไปฝากไว้กับเขาหมดเลยทุกอย่างในชีวิตเราขึ้นอยู่กับเขาหมดเลย
ใช่อันนี้ ใช่มันลืมเพราะว่ามันตั้งใจมากไงเออแต่พอหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นอะตอนนี้ก็กลับมาแบบสามารถ
แล้วเออ
balance มีความสุขกับตัวเองได้แล้วก็สามารถทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุขไปด้วย
โดยที่เราก็มีความสุขด้วยเนี่ยอันนี้คือที่เราจะถามเมื่อกี้คืออยากรู้ว่ามันมีเหตุการณ์หรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบที่นึกขึ้นได้ว่า
ถูก เออ
ฉันลืมความสุขตัวเองไปอ่ะ
จริงๆก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละคือเหมือนเราก็เต็มที่กับทุกๆอย่างแล้วว่าแบบเราอยากให้มันประสบความสำเร็จมากๆอ่ะเออแล้วเราก็เหมือนเหมือนแบบลืมว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรด้วยแล้วก็ลืมว่าความสุขที่ตัวเองที่แบบต้องต้องมีให้ตัวเองด้วยโดยที่ไม่มีเขาอะคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วพอวันหนึ่งมันมันไปไม่ได้ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้มันทำให้เราแบบกลับมาแบบมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วว่าแบบความสุขมันเรียบง่ายมากๆกับการได้อยู่กับตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างได้มีเวลาให้ตัวเองบ้างเออเมื่อก่อนอาจจะแบบทุ่มเทเวลาไปกับตรงนั้นแล้วเราก็ทำงานเยอะ
อืมอืม อืม
เวลาที่เหลือเราก็ไปให้ความสัมพันธ์นั้นหมดอะไรเงี้ยโดยที่ลืมมองตัวเองเพราะเราคิดว่าเออเราเราโอเคอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองเชื่อป่าวว่าแบบพอเราจะมีความรักครั้งใหม่อะเราไม่จำเป็นจะต้องเอาความสุขเราไปฝากไว้กับคนอื่นเลยอะ
อืม เออเข้าใจเพราะเราเต็มของเราแล้ว
พอเรามีความสุขในแบบของเราแล้วก็อีกคนนึงเขาก็มีความสุขที่ได้เห็นเรามีความสุขนั่นแหละจริงๆแล้วอะเออ
เออ อืมอืมอืมก็ดีนะ
เออ
ดีดีดีแล้วพี่ปางเคยคิดถึงขั้นแต่งงานไหมกับความสัมพันธ์ครั้งก่อน
คือทุกครั้งที่เราคบกับใครเราคิดเรามองเห็นภาพนั้นเสมอแหละถ้าสมมติว่าแบบ
ๆเฮ้ยเออเออ
ถ้าสมมติว่ามันแบบเรามีความรู้สึกรักเขาขึ้นมาแล้วนะหมายถึงว่าแบบมันก็จะเห็นภาพกับเราแต่งงานกับคนนี้แหละจริงๆแล้วอะ
นี่นึกว่าเป็นคนเดียว
เป็นแค่ว่าคือเป็นคนโรแมนติกไง
แต่เออรู้ รู้สึกว่าแบบพอรู้สึกว่าคนนี้ใช่ก็คือแบบโอ้วาดฝันแล้วอ่ะ
มันเห็นอะใช่ปะ
เออมันเห็นแต่บางทีมันก็พังทลายไปพังทลายไปแต่ว่าทุกครั้งที่มีอ่ะก็เป็นเหมือนกันคือแบบคิดไกลแล้วอ่ะคิดไป
เออ
step หนึ่งสองสามสี่ไปถึงไหนถึงไหนแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ะยากเนาะ
เออ เป็นคนโรแมนติกมากเอออยากรู้อะ
โรแมนติกไหมหรอโรแมนติกคืออะไรอ่ะ
โรแมนติกคือแบบ into อะ
เป็นคนก็จริงๆมันก็เป็นคนแบบเอาจริงเอาจังกับความรักเหมือนกันนะแต่บางทีที่ผ่านมาด้วยด้วยด้วยวัยด้วยประสบการณ์เราอาจจะเอาจริงเอาจังผิดทาง
เออ ยังไงอะ
คิดว่านี่คือดีแต่มันอาทีอาจจะไม่ได้ดีอะไรเงี้ยเราแบบบางทีก็ยังเด็กด้วยคิดว่าแบบทำไมตรงนี้มันไม่ดีเลยทำไมคนนี้ทำอย่างนั้นไม่ดีเลยแล้วกลายเป็นว่ามันจะเป็นความคิดที่แบบว่าโทษคนอื่นอะทำไมเราต้องมาเสียเวลากับแกด้วยวะเนี่ยเราไปหาที่ดีกว่านี้ไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยความคิดชั่วๆนะ
เออ อืม เออ เออ
แล้วมันก็เลยแบบไม่จบสักทีเข้าใจป่ะมันเลยแบบไม่หยุดสักทีมันเลยแบบ
เออ อืม
เหมือนกับว่าต้องการจะเปรียบเทียบตลอดเวลามันเป็นมันไม่น่ารักนะอันเนี้ยแต่ว่าแบบบางทีมันฉุกคิดขึ้นมาตอนอาบน้ำเลยเข้าใจป่ะแบบวันที่มันสมมติทะเลาะกันแบบเซ็งๆเลยนะแบบเฮ้ยทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยวะเอาตัวเองมาตรงนี้ทำไมรักตัวเองกว่านี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็แบบรักตัวเองเยอะแต่ว่าพอผ่านๆมามันก็ค่อยๆจางหายไป
อ่า เออ อ่า
อะไรเงี้ย
เออ แล้วตอนเนี้ย
ก็โอเคนะตอนนี้คิดคิดว่าโอเคละแต่คิดว่าโอเคทุกรอบแต่คิดว่ารอบนี้มันโอเคกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าเราก็เรียนรู้อะไรมาเพิ่มอีกเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนที่ปางบอกคือพอเราสร้างความสุขด้วยตัวเราเองได้แล้วอะ
<laughs> เออ จริงเนี่ย
เราจะไม่ได้แบบเราจะไม่ได้โหยหาแบบตามล่าหาความรักขนาดนั้นนะเพราะเราเอ้ยเราอยู่คนเดียวเราก็อยู่ได้เราเรามีความสุขได้แต่ถ้ามีเธอมันก็ดีกว่านะอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันเราไม่ได้จะขาดถ้า
ถูก ใช่
feel ที่แบบว่าแบบต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเธอห้ามไปเธอต้องไปแบบมีฉันด้วยอันนี้มันคือความรู้สึกของคนที่ขาด
เออ ใช่ ใช
แล้วโหยหาต่ลอดเวลาซึ่งมันไม่มีความสุขก็จะเข้าเหมือนล็อกที่พี่ปางเล่าก็คือแบบเหมือนเราเอาของเราไปให้เขาหมดอ่ะ
เออ จริง
อืมมันก็เลยอาจจะแบบไม่
อืม
work แล้วตอนที่ตัดสินใจว่า ไม่แต่งงานแล้วอะเป็นเพราะอะไร
ที่จริงอ่ะเออก็ไปถึงจุดที่แบบมีการแบบว่าเกือบจะได้แต่งงานใช่ปะที่ผ่านมา
เกือบนี่คือขนาดไหนแบบเป็นใส่ชุดลองชุดเลยปะ
ก็ ยัง
อ๋อนึกว่าเหมือนในละคร
<laughs> ตอนนั้นเหมือนแบบถูกขอแต่งงานนะ ถูกขอแต่งงานแล้วใช่ปะแล้วก็สุดท้ายมันก็ไม่ไม่ได้เกิดการจัดงานแต่งงานขึ้นแต่ว่า
อ่าฮะ หมายถึงว่าเธอก็ say yes ใช่ไหม
say yes ไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นก็เป็นการ say yes ที่ยังรอเวลาอยู่ยังไม่ได้มี plan
อืมอืมอืม
ที่ชัดเจนด้วยแหละจริงๆแล้วอ่ะมันก็ได้ข้อคิดตรงที่แบบว่าคนเราอ่ะพอเป็นแฟนกันใช่ปะ
อืม
อยู่ในความสัมพันธ์แบบแฟนมันก็รูปแบบหนึ่งอะแต่อีกความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งคือการที่มันจะมาเป็น family กันอะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องปรับจูนกันอีกเยอะมากคือด้วยความที่เราอยู่ในความสัมพันธ์นั้นมาตั้งแต่เด็กด้วยแหละมันก็เหมือนค่อยๆพัฒนาพัฒนาพัฒนามันก็เหมือนการที่เราพัฒนาความสัมพันธ์เราเนี่ยแหละจากวันหนึ่งไปเป็นแฟนจะกลายไปเป็นแบบสามีภรรยาหรือเป็นครอบครัวกันอะมันก็มีอีก
อืม อืม
step หนึ่งที่ต้องพัฒนาเพียงแต่ว่าตอนนั้นความสัมพันธ์มันพัฒนาไปไม่ได้จริงๆในในแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆความรักมันก็แบบ มันไม่ใช่ความรักอย่างเดียวตอนเป็นแฟนอะความรักสำคัญที่สุด
อ่า
สำหรับฉันนะ
แต่พอจะแต่งงาน
แต่พอจะเป็นครอบครัวมันมีปัจจัยแบบเยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่า
ซึ่งมันเป็นสัดส่วนที่เยอะมากกว่าความรักไหม
ความรักเป็นพื้นฐานที่ดีความรักอะมีมีอยู่แน่ๆต้องเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการแต่งงานแต่สุดท้ายแล้วอะ มันมีองค์ประกอบอื่นๆที่เราต้องปรับตัวที่เราต้องปรับจูนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้ามันเป็นไปไม่ได้อะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า ชอบความธรรมชาติไม่ชอบให้ใครมาปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองเพื่อเราเยอะรวมถึงตัวเราเองก็ไม่อยากจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรที่มานั่งคิดแล้วรู้สึกว่าถ้าต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับใครอ่ะให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราปรับอ่ะ เราสามารถทำได้ตลอดชีวิตจริงๆบางคนอ่ะบอกมันไม่มีใครไม่ปรับตัวอันนี้เรื่องจริงมันต้องปรับกันอยู่แล้วแม้แต่เราอยู่กับพ่อแม่เราอ่ะเรายังต้องปรับตัวเลยใช่เพียงแต่ว่าอยากให้คิดนิดนึงด้วยว่าแบบ
อืม อืม อ่า agree เหมือนกันใช่เราต้องปรับ
เราทำได้ตลอดชีวิตหรือเปล่า
อื
อืมอันนี้
ม
อันนี้ก็เป็นความคิดตอนนั้นที่แบบนั่งแลกเปลี่ยนกันแล้วรู้สึกว่าเออ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็คงแบบคงแบบอย่าไปแบบ ข้ามขั้นไปถึงขั้นแต่งงานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอางี้ดีกว่า
เป็นคนจริงจังเห็นไหมล่ะ
เออจริงจังจริงๆว่ะจริงจังมากเลยอ่ะเอางี้สมมติอยากจะให้พี่ปังแนะนำแล้วก็ฝากถึงคนที่แบบว่าอาจจะกำลังมี plan จะแต่งงานแต่ยังมีความรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงดีวะยังไงดีวะ
ไม่ละคือจริงๆรู้ป่าวว่าหลังจากที่มีการตัดสินใจครั้งนั้นไปอ่ะมีคนเข้ามาพูดคุยกับบางเยอะมากเลยนะว่าแบบ เฮ้ยแบบหรือแม้แต่ทั้งคนที่สนิทกันที่เขาแบบบางแต่งงานไปแล้วด้วยนะแล้วเขาก็แบบ
อืมอืม
break up อะหมายถึงว่าแบบ
เออเลิกกันหลังแต่ง
เออเลิกกันหลังแต่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออจริงๆเขามีความรู้สึกนี้เลยอะ
ตอนก่อนจะแต่งอะเหรอตอนกำลังจะแต่ง
เออแต่เขาอะไม่กล้าพอที่จะแบบตัดสินใจไม่แต่งหรือว่าแบบ
ก็คือไม่กล้าตัดสินตัดสินใจชึบถูกไหม
ยกเลิกทุกๆอย่าง เออแต่ว่าจริงๆมันก็ใช้เวลาใช้เวลาเยอะเลยแหละใช้เวลากับมันมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้จะให้ข้อคิดอะไรนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนแบบก็ให้ถามใจตัวเองให้แน่ๆอย่าแบบอย่าเอาปัจจัยรอบข้างที่แบบเป็นเสียงรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยมาพูดว่าแบบอุ้ย
อืมอืม กลัวคนนั้นอย่างนั้นกลัวคนนั้นอย่างนี้ใช่ไหมอืมอืม
เอออย่าอย่าไปฟังคำคนอื่นมากอ่ะคือคนที่มาพูดกับปางอะเขาพูดในเชิงประมาณว่าหูเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์ด้วยอ่ะแต่แบบตัดสินใจที่จะแบบ
อืม
ไม่แต่งหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็คงจะต้องมีเสียงรอบข้างเข้ามามากมายหรือคงมีคำถามแบบเข้ามาในหัวเยอะมากเลยใช่ไหมคงมีคนเดินมาถามเยอะมากว่าทำไมไม่แต่งเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่อย่าไปฟังเสียงรอบข้างให้มันมากสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือต้องถามว่าตัวเองมีความสุขไหม
อืมอืม อืม
ที่จะเลือกที่จะทำสิ่งนี้แล้วคุณเออจริงๆมันไม่มีใครสามารถตัดสินใจแทนใครได้คนสองคนรู้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปฟังเสียงรอบข้างมากค่ะเดี๋ยวนี้แบบยิ่งสื่อโซเชียลอะไรมันแบบมันเข้าถึงเราง่ายมาก
อืม อืมอืมอืม จริง คือไบร์ทเพิ่งมาตกตะกอนเรื่องนี้ได้เว้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราเหมือนนั่งนึกตัวเองอะนะว่าเราคิดว่าเฮ้ยเรากำลังใช้ชีวิตด้วยเสียงคนอื่นอยู่หรือเปล่าวะแบบ
ใช่
ทำอันนี้เพราะอะไรเพราะเขาสั่งให้ทำหรือเพราะเราอยากทำ
อืม
กับหลายๆเรื่องนะไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวนะกับทุกเรื่องอะไรเงี้ยจนเราแบบมาคิดว่าเฮ้ย
อืม
แบบพอสมมติว่าเราเผลอทำมันไปแล้วแล้วแบบมาคิดทีหลังว่าเราทำมันเพราะว่าคนอื่นเขาบอกว่าน่าจะดีคนอื่นมันมันจะเสียดายนะเว้ยเพราะคนที่ต้องเผชิญกับมันไปตลอดคือตัวเราเองไง
เออ ใช
ไอคน่ที่พูดเสียงนกเสียงกานั้นไม่ได้มาอยู่
อืม
รับกรรมกับเราเลย
อืมจริงอันนี้เรื่องจริงนั่นแหละก็คงแค่นั้นแหละค่ะทำอะไรมีความสุขก็ทำอืม
ถูกปะ เออ แล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคิดว่า อะไรคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์อันดับหนึ่ง
ไม่รู้เป็นคนแบบอินทูความรักก็จะตอบว่าความรักอย่างอื่นไม่สำคัญเลยสำหรับปางถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งจะต้องมาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าความรักต้องเป็นพื้นฐานที่ดีอย่างอื่นอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น
ความรัก
อาชีพการงานหรือว่าแบบฐานะทางสังคมหรือว่าอะไรต่างๆนะไม่เคยสนใจเลยนะแต่ว่าถ้ามันมีความรักเป็นพื้นฐานอะทุกๆอย่างเดี๋ยวมันก็เดินหน้าต่อไปเองได้เออ
อืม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  อืม อืม แล้วถ้าความฝันกับความรักมันแบบว่า มันมันสวนทางกันนะแล้วเธอต้องเลือกสักอันหนึ่งจะเลือกอะไร
โหยากนะเรื่องเนี้ยอันนี้ยากมันคือความรักคนหนึ่งกับความรักตัวเองแต่ว่า
อันนี้ยากอันนี้ยาก อืม
เลือกไม่ได้ก็คือ <laughs> คิดว่าไม่เลือก
ไม่เลือก
ไม่เลือกถ้าเกิดว่าความรักครั้งนั้นมันแบบขั้นความฝันเรามันก็คงไม่ดีก็คงไปต่อก็คงเป็นความรักที่ไปต่อไม่ได้เพราะว่า
อ่ามันก็ไม่ไม่ไม่สอดคล้องกัน
เออ มันไม่สอดคล้องอ่ะมันคงไม่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นคงไม่ไปถึงจุดที่ให้เราต้องเลือกหรอก
อืม อันนี้เป็นคำถามถามทุกคนคำคำถามเนี้ยคือสมมุติว่าเรามีปัญหากับแฟนทะเลาะกับแฟนเนี่ย ถามความเห็นว่าเราควรเอาปัญหาของเรากับแฟนไปปรึกษาคนอื่นไหม ในมุมพี่ปัง
อันนี้คนอื่นไม่รู้แต่ปางไม่เคยเลย
อืม
แม้แต่เพื่อนสนิทยังแทบจะไม่รู้ปัญหาระหว่างเรากับแฟนละหนึ่งเลยคืออย่างที่บอกเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก
อืม
อะไรที่เราคิดแล้วอ่ะ เราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆ
อืม
คือเราปัญหาไปเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะคนอื่นมันฟังแค่ปัญหานั้นอ่ะแต่จริงๆแล้วระหว่างทางอ่ะมันมีเรื่องราวถึงในความสัมพันธ์อ่ะเยอะแยะมากมายคนอื่นมันไม่รู้อ่ะ
อืม เออมัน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 ไม่เห็นเนาะอืม อืม
มันคงไม่สามารถมาตัดสินเราได้แต่ว่าถ้าจะเป็นการระบายความทุกข์อันนี้ไม่ผิดอาจจะแค่ไปเล่าเรื่องให้ฟังแต่สุดท้ายแล้วความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะมาปรึกษาแล้วให้คนแบบช่วยเราคิดอ่ะฟังว่าคิดด้วยตัวเองดีกว่า
อืม อืม
เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังเลยรู้สึกว่าปัญหาจัดการด้วยตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตัดสินใจเองถ้ามันจะผิดพลาดมันก็ผิดพลาดด้วยตัวเราเองเออ
อืมนี่ไงฮอชิเป็นคนเต็มที่ไงนะแบบไม่เสียใจทีหลัง
เออ ไม่เสียใจเพราะว่าอุ๊ยไม่น่าเชื่อเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมีความรู้สึกนั้นแบบ
ไม่น่าเชื่อมึงเลยเออ เออเออเออ
เนี่ยเห็นไหมไม่น่าเชื่อมันเลยหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็เออก็ตัดสินใจเองก็ผิดพลาดเอง จบ
อ่าอยากรู้ว่าสมมติว่าคนเราแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ใช่ป่ะยังยังแบบยังเป็นแค่คุยคุยกันนะยังไม่ได้คบกันแล้วแบบเขาคุยหลายคนอย่างเงี้ย
เออ ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
เป็นคนชัดเจนมากเลยเรื่องแบบค่ะ
คือแค่คุยกันเฉยๆยังไม่คบก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
แล้วความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยแฟนกันเนี่ยเชื่อใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่ามีการแบบเช็คโทรศัพท์เช็คอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เคยเช็คเลยไม่ชอบเช็คไม่ชอบการที่จะรู้สึกแบบแม้แต่สมมติว่าเขาเล่นมือถืออยู่อะไรเงี้ยยังไม่อยากจะแอบไปมองเลยอะ
อืม อืมอืม
เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นการให้เกียรติกันแล้วเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกนั้นอะ มันไม่มีความสุขอะ
อืม
เออเป็นคนอย่างนั้นนะเป็นคนรู้สึกว่า จริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยที่จะทำให้เรารู้สึกเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเขาทำได้เป็นเรื่องดีนะ
อืม อืม
เรามันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบเราไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากเห็นไม่ได้อยากเช็ค
แล้วมันมีบางแว็บบ้างไหมที่แบบเซนส์มันมาอะไรเงี้ยแบบ
แต่เป็นคนเซนแรกนะคะ
<laughs> น่ากลัวมาก
ผู้ชายขนลุกมาเลยคือเป็นคนรู้สึกพอรู้สึกอะไรแล้วรู้สึกเราพูดเลยด้วยไงเป็นคนชัดเจนแบบพูดเลย
อ่าสมมติว่ารู้สึกว่าเซนส์มันมาแล้วเราถามเลยป่ะ
อย่ามาแบบในละครที่แบบคอยเก็บข้อมูลนะคะ
อ่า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 
อืมเก็บไม่เป็นค่ะพูดเลย
พูดเลยแทงเลยใช่ไหมว่าแบบ
ใช่ แทงเลยใช่ใช่ไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนชัดเจนแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราเจออะไรอย่างเงี้ยมาเยอะเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าแบบต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์เออแต่ว่าหมายถึงว่าตั้งแต่มีความสัมพันธ์ครั้งใดก็แล้วแต่ไม่ไม่เคยชอบเช็คไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเออ
ไอ้นี่ ใช่ใช่ไหม อ่า เชื่อใจกันอืม จริงๆมันดีนะเพราะว่ารู้ป่ะพอผู้หญิงเช็คอะบางทีมัน เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็น
มันคิดเยอะเออ
มันคิดเยอะเว้ยพอแบบดูคนนี้ต้องใช่แน่ๆพอคนนี้ไม่ใช่กูหาอีกมันต้องมีอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกเนี้ยเข้าใจว่ามันจะเริ่มเป็นคำจากการแบบไม่สบายใจกลายเป็นจับผิดละ แล้วมันก็จะสุดท้ายก็จะมีเรื่องอะไรอยู่ดีละ
เออ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นอย่างไงเพราะว่าไม่มีความสุขอะถ้าเลือกได้ก็แบบเชื่อใจไปเลยแล้วก็ถ้าวันหนึ่งมันจะได้รู้เดี๋ยวมันได้รู้เองแหละ
แต่นี่แพ้ทางมากนะถ้าเจอคนแบบเชื่อใจอ่ะ เพราะไม่เคยมีใครเชื่อใจเลยไม่ค่อยมีเออเราจะรู้สึกแบบน้อยใจอะบางทีเราเต็มที่มากๆเราแบบเปิดแบบสบายใจทุกอย่างแต่ว่าแบบก็ไม่เชื่อใจแต่พอเราเจอคนที่เขาแบบเชื่อใจไม่
จริงปะเนี่ย แล้วเป็นไง
เรารู้สึกแบบเหมือน appreciate อะเข้าใจปะ
เออให้มา
แบบเออเรารู้สึกว่าโอ้ยโอเคเราเราก็เชื่อเหมือนกันถ้าเธอทำอย่างนี้กับเราแบบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก
หรือบางทีแบบเขาเล่นมือถือใกล้ๆเราเรายังไม่อยากมองเลยอะเออไม่มองเหมือนกัน
ไม่อยากมองเว้ยเออไม่อยากไม่อยากมันมีสองความรู้สึกคือไม่อยากยุ่งกับเขาด้วยไม่อยากยุ่งกับความส่วนตัวเขาด้วย
กลัวเขาเก่งอ่ะเออ
เออกลัวเขาเก่ง สองก็คือกลัวเจอ
เดี๋ยวอะโอ๊ะ
เออแล้วในความสัมพันธ์ถ้าเจอปัญหาที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาคาราคาซังที่แก้ไม่ได้ เราจะทำยังไงกับเรื่องเนี้ยเราจะยอมไหมหรือเราจะ
อืม ที่จริงที่ผ่านมาเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าแบบเสียใจจริงๆนึกออกเรื่องหนึ่งประมาณว่านี่แหละคือที่ผ่านมาเคยรู้สึกว่าแบบมีปัญหาสมมติมีปัญหาเรื่องนี้นะแล้วเราก็แบบ
อืม
เออช่างมันเถอะ แล้วก็เหมือนแบบเก็บ
เอาสมมติมีปัญหา A แล้วก็เรื่อง A ก็ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เออ ช่างมันเถอะแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกเว้ยแต่เราก็ทำเป็นมองไม่เห็นมันทำมันมองไม่เห็นมันเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้า
อืม อืม
จนแบบ
ไม่เธอเอาตัวเข้าแลกอะเข้าใจว่าแบบฉันเจ็บเองไม่เป็นไร
เออ เออใช่รู้สึกว่าเราทนได้เราไม่เป็นไรเราโอเคเราโอเคอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบสุ่มสุ่มสุ่มอะจนวันหนึ่งมันไม่โอเคอะมันไม่โอเคจริงๆนะพอถึงวันหนึ่งที่มันไม่โอเคอะเราคิดว่าเราไหวแต่จริงๆอะเราไม่ไหว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายอะนั่นแหละพอวันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราจะแบบมีปัญหาอะไรเราอยากเคลียร์เราอยากเคลียร์อะไรเงี้ยทั้งที่เป็นคนชัดเจนด้วยนะเมื่อก่อนก็ชัดเจนแต่ว่าเนี่ยแหละเคยเกิดปัญหาขึ้นนี้ในชีวิตเหมือนกันแบบสุ่มสุ่มสุ่ม
อืม อืม อ่าเราก็เลยครั้งใหม่เราก็เลือกที่จะมีอะไร พูดเลยตรงนั้นให้มันเคลียร์ไปทุกวันทุกวัน
เออใช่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 เออ
ไม่ได้นอนพร้อมกับความไม่สบายใจใดๆทั้งูสิ้น
ถ กก็พูดหมดเลย
อ่ะมาตอนนี้ปัจจุบัน ความรักที่ดีของพี่ปางเนี่ยคืออะไรหมายความว่ายังไงความรักที่ดี
ความรักที่ดีอ่ะจริงๆมองความรักสวยงามมาตลอดนะไม่ต้องปัจจุบันหรืออดีตหรอกแต่ว่า
อืม อืม
แต่ปัจจุบันอาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าแบบความรักก็คือความสุขในทุกๆวันนี่แหละ
อืม
ตื่นมาเจอกับเรื่องดีๆเป็นกำลังใจให้กันและกัน support กันและกันโดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไร
อืม
โดยที่แบบไม่ต้องคิดว่าโหแล้วปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์คนนี้
อืม
แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงนะหรือว่าไม่ได้ฟังเสียงคนรอบข้างอะไรมากเพียงแต่ว่าตื่นมาเนี่ยได้คุยกันได้เจอหน้ากันได้มีความสุขกันได้แลกเปลี่ยนกันได้พูดคุยกันแค่นั้นเลยนะจริงๆความรักในปัจจุบัน
เราชอบคำเมื่อกี้คือให้กำลังใจแบบไม่คาดหวัง
ใช่แล้วก็ไม่คาดหวังในกันและกันอ่ะหมายถึงว่าก็ให้เขาใช้ชีวิตของเขาไป
เออมันมันมันดีนะเว้ยแบบ
เราใช้ชีวิตของเราไปในเมื่อเรา happy ที่เราจะแบบ ได้เป็นตัวตนของกันและกันแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่า
อืม
อุ๊ยเดี๋ยวต้องขยับสถานะเดี๋ยวต้องแต่งงานกันนะเดี๋ยวต้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืม เดี๋ยวสถานการณ์มันพาไปเองเนาะเราแค่แบบเหนียวแน่นความสัมพันธ์รักกันก็พอ่
ถูก ใช ถูกต้อง
อ่ะมาให้คำแนะนำคนอื่นบ้างอยากได้วิธีการ move on ฉบับเลยพี่ปราง สอนน้องๆหน่อย
จริงๆทางชีวิตก็เคย move on ครั้งเดียวเลยนะ
<laughs> แต่ครั้งใหญ่ไงเข้าใจไหม
แต่ครั้งใหญ่มาก ก็เลยได้บทเรียนที่ว่า เวลาเท่านั้น
อืม
อย่าไปพยายาม
อืม
อย่าไปพยายามอะไรทั้งนั้น พยายามจะลืม พยายามไม่เสียใจ พยายามทำนู่นทำนี่ พยายามแบบฉันโอเค
เออ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นค่ะ
คือยิ่งแย่ใช่ปะ
ใช่
ลองมาหมดแล้ว
ไม่ต้องโกหกตัวเอง ไม่ต้องอะไรนั้นเสียใจร้องไห้ได้ อยากพูดอะไร อยากระบายอะไรพูดออกมา
อืม อืม
หรืออยากไม่พูดอะไรเลย อยากอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียวอะไรก็ทำไป เพียงแต่ว่า
อืม
อย่าไปหลอกตัวเองว่าฉันทำใจได้แล้ว หรือว่าฉันลืมได้แล้ว หรือพยแม้แต่พยายามลืมนะยิ่งพยายามยิ่งไม่ลืม เพียงแต่ว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตอะไม่ต้องไปพยายามลืมหรอกยังไงสมองเราก็จำได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ยิ่งบอกให้ลืมมันยิ่งจำ เพียงแต่ว่าสุดท้ายปังว่าเวลาจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น ทุกๆอย่างมันใช้เวลาจริงๆ
อืม
อย่าไปรีบ อย่าไปแบบว่าเร่งรัดตัวเองบังคับตัวเองจนเรารู้สึกเครียดว่าเราต้องแบบลืมเราต้อง move on เราต้อง move on อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปบอกตัวเองอย่างนั้นนะคือคนอื่นนะแม่งจะบอกเราเว้ยว่าเฮ้ย
อืม
move on ดิวะ move on ได้แล้วมีความสุขดิวะอย่าเศร้าแต่แบบคุณยังทำไม่ได้ค่ะจริงๆคืออย่าไปให้ใครมาเร่งหรืออะไรเราทั้งนั้นทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้แล้วก็แบบเวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆอยากขอให้เชื่อเพราะว่าแบบปังก็ใช้เวลาเหมือนกันเพียงแต่ว่าในระหว่างทางที่แบบรอเวลาเนี่ยก็หาอะไรทำไป
เออ เออเออ
รักตัวเองให้มากรู้สึกว่าแบบตัวเองมีความสุขกับอะไรก็ให้ทำสิ่งนั้นให้อยู่กับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบเออมันอาจจะต้องแบบพยายามนิดนึงแต่ว่าพอมันผ่านเวลามาได้ทุกอย่างมันจะดีเว้ยแล้วก็แบบเราจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นขึ้นไปอีกอืม
อืม อืมตบมือสิครับรออะไร
อันนี้เรื่องจริงจากใจอย่าไปรีบ
อ่าอ่าอ่า move on เนี่ยของเราไปไม่ไม่เคยเป็นปัญหาเลย
มีใหม่แม่งเลย
เออตอนมันเป็นตอนแบบความรู้สึกแบบวัยรุ่นไงเข้าใจไหมเราคิดว่า
เออ
ยารักษาอกหักที่ดีที่สุดก็คือคนใหม่
เออ
นี่เหมือนนนทวิทย์อุ้ยเนียนปะล่าอย่าพลาดสิ
เออ แต่มันคือใครอ่ะ
นนนทวิทย์คือพระเอกซีรีส์ไง Love Lesson ศูนย์หนึ่งศูนย์แบบฝึกรักไม่รู้ล้มครับผมผมยังทำการแสดงออกมาได้อย่างดีเยี่ยมว่าผมเคยเป็นเขามาก่อน
อ่า ใช่ไหมล่ะ อ่าเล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 ่า
คือมันเป็น feel แบบเราหลีกหนีความจริงอันนี้ยอมรับความจริงเข้าใจป่ะฉันเสียใจอยู่ฉันฉันโอเคฉันไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือเป็นวิธีการหลีกหนีความจริงเว้ย
เออ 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 อืม
แบบพอมันเพิ่งเลิกไปอะมันก็จะแบบอันดับแรกเหงาแน่นอน
อืม
เหงาเคว้งคว้างเศร้าแล้วก็แบบความคิดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปแบบเต็มในหัวเพราะฉะนั้นวิธีเราก็คือ
อืม เออ
ออกไปข้างนอกออกไปเที่ยวออกไปเจออะไรใหม่ๆซึ่งในไอ้เรื่องนี้มันเป็นอาจจะออกไปเจออย่างอื่นก็ได้นะไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรก็ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะไปเที่ยวกลางคืนเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับคนใหม่ๆเราอยากเจอคนใหม่ๆมันจะได้ไม่ต้องโฟกัสกับอะไรเดิมๆอะไรเงี้ยแต่วิธีนี้มันก็ถามว่ามันฮีลใจได้เร็วไหมแน่นอนโคตรเร็วแต่สิ่งที่ต้องแลกมันคือสุขภาพ
เออให้มันลืมลืมเออ เออ อืม เออ อืม <laughs>
สุดๆอะแบบพังอะพี่ปางพังแบบพังพินาศพังทุกรอบพังแบบจริงๆอะจนแบบหลังๆวันนี้เราเลยคิดว่ามันคุ้มไหมวะทำอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืม
แล้วจะต้องทำอย่างนี้ไปอีกกี่ครั้ง
ใช่ป่ะอืม
คิดอย่างนั้นจะทำจะต้องอยู่ในแบบใน stage เนี้ย stage ที่เราแบบไปฮิวใจด้วยการเอาสุขภาพไปแลกเดี๋ยวไปอีกอีกกี่ครั้งและระหว่างที่เรา
อืม
move on เราทำร้ายคนไปกี่คน
เออ
อันเนี้ยพอมาคิดตรงนี้ได้แล้วแบบโอ้เช็ด พอดีกว่า
เออ
ก็ต้องกลับมาใช้วิธีเสด็จแม่
อ้าวทุกคนก็ต้องมีบทเรียนไงถูกไหมล่ะเออ
เออแต่มันก็ต้องมีบทเรียนใช่ต้องมี lesson
ต้องมี lesson เหมือน love lesson โอวันโอนะคะ
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
Love Lesson ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับผมแบบฝึกรักไม่รู้ลมครับผมพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งแบบทีวีนะครับแล้วก็รูปแบบ uncut ได้ทางวันดี Original
ฝากด้วยค่ะ
ไม่วันดีเฉยๆฝากด้วยครับ
<laughs>